กลับมาอยู่ที่ช่อง แปด มวยไทย Super Champ กับผมแมทธิวดีครับ อย่าลืมนะฮะสำหรับทุกคู่ที่เหลือนะฮะ เงินรางวัลพิเศษจากทางแอนตาซินนะฮะสำหรับการน็อกด้วยแม่ไม้มวยไทยรอท่านอยู่ครับ จะเป็น หมื่น หรือว่า สามหมื่น บาทฮะก็ต่อลุ้นกันไปฮะว่าจะมีหรือไม่ในค่ำคืนนี้ฮะสำหรับคู่ที่ สี่ ในวันนี้ครับ เป็นคู่มวยหญิงนะฮะจะชกในพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม เรามาพบกับนักมวยถึงสองท่านกันเลย Ladies and gentlemen, fight number four this evening at fifty kilograms. Let's meet the fighters. The first here is from the blue corner. She is thirty-three years of age, stands one hundred sixty-three centimeters tall, with a record of twenty-nine fights with twenty-two wins. Please put your hands together for Desiree Rivera from Spain. และเราชกจากมุมแดงครับ อายุ สิบห้า ปีจากอุบลราชธานีครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตร ชกมาแล้ว สามสิบ ไฟต์ชนะ ยี่สิบห้า และเสมอหนึ่งครั้งครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านพบกับเพชรสายฝน ป๋อมพญายอ อุบล from Thailand. และกรรมการบนเวทีครับ คุณสราวุธพรหมคง
กลับมามันกันต่อนะครับกับศึกมวยไทยซุปเปอร์แชมป์ครับช่องแปดกดเลขยี่สิบเจ็ด King of Fighting Sport ครับ ยังอยู่ในโหมดของสังเวียนสีชมพูครับมวยหญิงพิกัดห้าสิบกิโลกรัมครับ เพชรสายฝนป๋อมพญายออุบลพบกับเดซิรี่โรวิรา กุหลาบไร้หนามจากประเทศสเปนครับ
สายฝนบุญมาปัดนะครับชื่อจริงของเพชรสายฝนป๋อมพญายออุบล สิบห้าปีครับหนึ่งร้อยหกสิบสี่ เมืองอุบลนี่เมืองมวยอยู่แล้วครับ น่าจะเป็นครั้งแรกของทางด้านของเพชรสายฝนนะครับผ่านหน้าจอช่องแปด เดี๋ยวมาดูฝีไม้ลายมือครับแข้งหมัดจะเป็นอย่างไร น่าติดตามเหลือเกินครับเด็กอุบล แม่น่าจะเป็นสาวหล่อแล้วครับคุณมาดูทรงผมแล้ว
วัยแค่สิบห้าปีนะครับยังใช้คำนำหน้าว่าเป็นเด็กหญิงนะครับ วันนี้จะเจอกับ สาวจากสเปนเลยครับ เดี๋ยวมาดูหน้าค่าตากันนะครับ ทรงผมมาแต่ละครั้งนี่โอ้โหจะไว้จะเรียกว่าโกรกสีผมมาต่างกันเลยครับ วันนี้มาในเทรนของสีม่วงนะครับนี่คือเดซิรี่โรวิร่านะครับฉายาเดซี่ครับ วัยสามสิบสามปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรจากค่ายเซเว่นมวยไทยยิมนะครับ
ด้านล่างก็มีคุณพ่อของมาเทียสนะครับมาลุ้นมาเชียร์อยู่ด้านหลังมุมน้ำเงิน
มิสเตอร์แอลเบโตนะครับ แม่ว่ากันว่านี่ซ้อมกับมาเทียสนี่หน้าตาฝีไม้ลายมือแล้วก็สไตล์การชกนี่คล้ายกับมาเทียสเข้าไปทุกวันเลยครับ
เป่าบอยครับสารวุฒิครับทำหน้าที่
นี่เป็นคู่ที่สี่นะครับ ห้าสิบกิโลกรัมครับ
พี่เล็กเมืองเพชรนะครับอดีตนักมวยดังรุ่นเล็กนะครับ เพื่อนรักของประธานดิ่งเพื่อนรักของพี่เตลำไสครับขึ้นไปบริกรรมคาถาอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับพ่อของมาเทียสนะครับ
มิสเตอร์อัลเบโตนะครับ จากประเทศสเปน
แม่จังหวัดอุบลนี่ก็มีโรงเรียน กีฬาประจำจังหวัดอุบลนะครับสร้างนักกีฬาเยาวชนทีมชาติมามากมายคือคักเหลือเกินครับทางด้านของเดซิลี่ กระตุ้นตัวเองครับกระโดดกระทืบเท้าเลยครับ อ่ะไปดูคู่ที่สองครับดอกไม้เสียบนวมคู่แรกอร่อยเหาะเหลือเกินครับขวัญข้าวกับ แคเรนคลายอ้าครับ สาวหล่อจากอุบลเอาเลยครับทักทายก่อนเลยครับ ไม่ตกใจไม่กลัวแสงสี ออกตู้ครั้งแรกทางช่องแปดทีมหน้าใช่เลยครับ ไม่ธรรมดาครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าเตะให้รู้จักครับ แต่ว่าเจอกับทางด้านของเดเดซิลี่นี่แม่ สายบูสายโหดอีกคนหนึ่งนะครับ แข็งแกร่งเหลือเกินครับสาวสเปนรายนี้
ต้องบอกว่าประเภทตัวเล็กใจใหญ่ครับทางด้านของเพชรสายฝนครับเข้าไปไม่กลัวนักมวยรุ่นพี่อย่างเดซิรี่แล้วครับนั่นครับโอ้โหสายยานและขวาตามครับมีหมัดตาม ขยันจริงๆครับดูครับ เริ่มจะโต้คืนแล้วครับเดซิรี่ โอ้โหโยกเข้าหาโอ้โหเจอแข้งขวาครับ
นี่ครับเป็นการต่อยอดครับส่งเสริมเยาวชนต้นกล้ามวยไทยโอ้โหเจอหมัดเข้าไปครับ เดซิลี่ ชกไปยิ้มไปครับ ก๊อปปี้สไตล์ของมาเทียสมาเลยครับอาครับ แม่สาวหล่อเพชรสายฝนก็ไม่ธรรมดาครับแข้งขวา ยกซ้ายเก็บบังไว้ ดึงวางแข้งอีกทีหนึ่งเอาแล้วครับ อย่างนี้เดี๋ยวดูครับจะได้เพชรเม็ดใหม่หรือเปล่า
ใจถึงจริงๆครับทางด้านของเพชรสายฝนครับ เดซิรี่ก็พยายามเดินเข้าหาแล้วครับขยับจะออกยังไม่ออกครับแข้งซ้ายกวักมือเรียกครับเพชรสายฝนให้เดินออกมา อ่าประสานแข้งกันโอ้โหเจอหมัดขวาเต็มๆครับเพชรสายฝน ยังไม่ตกใจนะครับวันนี้เพชรสายฝน
อ่าครับทีต่อทีแล้วนะครับทีต่อทีแล้ว
มาแบบนิ่งครับ
อย่าย่นอย่ายุบนะครับเจอกับเดซิลี่ สามสิบสามก็จริงนะครับแต่ว่าดูสภาพเนื้อตัวครับ อย่างกระหินนะครับสาวสเปนรายนี้ มาเมืองกระทิงดุอยู่แล้วครับนี่ตั้งศอกเข้าไป เสียบเข้าไปอ้าว
โอ้โหมีศอกเหมือนกันครับเพชรสายฝน แม่ขยันออกแข้งจริงๆครับทางด้านของเดซิรี่โรวิร่าวันนี้ เป็นมวยทรงนี้สไตล์นี้อยู่แล้วครับ อ่ะว่ากันต่อครับ โอ้โหสับไปที่ต้นขาสับมาสับคืนครับไม่กลัวอยู่แล้วครับเพชรสายฝน
อ่าครับ ลูกอีสานล้านเปอร์เซ็นต์ครับเมืองอุบลนะครับ วางแข้งหลุดสวยครับสองเม็ดหลังมาอ่าครับจ่ายคืนงามๆเหมือนกันครับเพชรสายฝน
แห่ใจดีใช้ได้ครับวันนี้ครับเพชรสายฝนครับ ดีดแข้งซ้ายมา แห่เดซิรีนี่ก็เดินเข้าหาตามสไตล์เลยครับ เพชรสายฝนรอจังหวะสองออกไม่ออกครับออกไม่ออก ยังใช้ซ้ายยันอยู่
เจาะขาไปเรื่อยครับเดซิรี่ เจาะฐานล่างเข้าไปวงใน มาพยายามจะหักศอกเหมือนกันครับทั้งคู่อ่าครับ อย่าลืมว่าสังเวียนนี้เปิดเกมนะครับ เก้านาทีเต็มๆมาครับสามยกเดี๋ยวกลับมาครับ
กลับมาชมกันต่อนะครับกับมวยไทยซุปเปอร์แชมป์นะครับนี่เป็นคู่ที่สี่ของรายการวันนี้ครับ เพชรสายฝนป๋อมพญายออุบลครับ แหมเด็กคนนี้มีความตั้งใจสูงเหลือเกินครับวันนี้เจอกับเดซี่นะครับหรือว่าเดซิรี่โรวีราจากสเปนครับ ประเภทเก่าเอาอยู่ครับ
ดูภาพช้าซะก่อนครับจังหวะวางแข้งของเพชรสายฝน ถีบหน้าเลยครับบาทาลูกพักครับมา ทักทายแรงครับ นี่วัยสามสิบสามนะครับดูเนื้อตัวสภาพร่างกายครับ นี่ถ้าไม่ออกกำลังกายด้วยวิชามวยไทยนี่ก็ แม่เป็นสุภาพสตรีก็ฉุเป็นพะโล้ไปแล้วครับคุณมารุตครับ นี่ครับต่อยหน้าเลยครับ แม่แข้งแรกกับกำปั้นครับซ้ายหน้ากระแทกหมัดคืน โอ้วันนี้มวยหญิงสองคู่นี่ไม่เป็นสองรองใครครับ ใส่กันสนุกจริงๆครับ
นี่ครับ
สังเวียนนี้คือกีฬาล้วนๆนะครับคุณมารุต
ช่วงจังหวะแรกศอกกันก็มีครับโอ้โหดึงครับหลุดลูกนี้เจอแข้งขวาเต็มๆครับเดซิรี่ ถึงกับพยักหน้า บอกว่าแหมน้องเยี่ยมจริงๆครับ นี่ครับโอ้โหศอกนี้ก็ถูไปไถมาครับเดซิรี่โรวิล่า ยังฟันไม่ถึงนะครับ อ่ะไปมันกันต่อยกที่สองเลยครับ มวยหญิงวันนี้ครับห้าสิบกิโลกรัม
ตามให้กำลังใจครับลูกหลานชาวอุบลครับ ส่วนพี่น้องชาวต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยหรือว่าชมอยู่ต่างแดนครับส่งใจมาเชียร์ครับสาวสเปน เดซิรี่รายนี้แข็งแกร่งเหลือเกินครับ
โอ้โหแข้งขวาเริ่มออกหนักๆแล้วครับทางด้านของเพชรสายฝนครับยกนี้ไม่ถอยเยอะนะครับขวาเน้นๆ
ใช้ได้เลยครับเด็กคนนี้ มาวางแข้งแทงเข่า ไม่มีฝ่อนะครับหัวใจเอาครับเดี๋ยวดูครับยืนระยะจะครบหรือเปล่า
แข้งขวาออกมาเรื่อยๆนะครับทางด้านของเพชรสายฝนครับแม่ถีบหน้าอีกทีหนึ่ง ขยับเข้ามายังไม่ออกนะครับแข้งซ้ายของเดซิรี่เอามาครับ
โอ้เดซิลี่ โดนแข้งยังยิ้มได้นะครับ นี่ครับ ให้ดูที่อาวุธครับมวยไทย อย่าไปดูที่หน้าตาครับ อย่าไปดูที่โครงสร้างนี่แหละครับ สูงต่ำดำขาวเขาบอกว่าไม่เกี่ยวครับ
เริ่มลุยแหละแล้วครับตอนนี้เดซิรี่โรวิล่าประกบในครับพยายามจะตีครับยังตีไม่ได้ เนี่ยอยู่ห่าง
ไม่แปลกครับคุณมารุตทำไมแฟนๆถึงติดงอมแงมครับรายการนี้ เป็นเกมการต่อสู้ล้วนๆครับ ไรเกมการพนันเอาหน้าแข้งวาดเข้าไป สาวอุบลยกบัง เดซิลี่ขยับแล้ว ไม่ยังไม่ถึงตัวทางด้านของเพชรสายฝนนะครับนี่ครับ ออกข้างแล้ววางแข้งครับภาษามวย
แม่ยิ่งโดนยิ่งยิ้มครับทางด้านของเดซิรี่ครับ เอาแล้วครับแม่หมัดขวาสวนมาแข้งซ้ายของเดซิรี่ครับ แม่ค่อนข้างคู่ขี้สูสีครับคู่นี้ ขยับมาออกแข้งขวาครับสวยๆคาไว้เลยครับโอ้โห
โอ้ย ไปแบบฝังแข้งเลยนะครับนี่ครับมวยไทยมันเป็นอย่างนี้นะครับ กีฬาชนิดอื่นนี่เตะด้วยหลังเท้านะครับ แต่มวยไทยนี่หน้าแข้งครับอ้าวครับอย่าไปรับเยอะครับเพชรสายฝน ต้องเดินเปิดเกมบ้างนะครับ มาเดซิลี่ก็มีศอกเติมมีเข่ากระทุ้งครับดูครับเอาทุกเม็ดครับนั่นนะครับโดนแล้วมีอาการครับเพชรสายฝนนี่ครับ
โอ้
เจอลูกตื้อเข้าไปครับอาวุธดีครับแต่ว่านี่ลูกตื้อของเดซิลี่ครับโอ้ยจุกเลยครับเจอเข่าซ้ายเข้าไปทำท่าจะหายใจไม่ทันครับ แม่ดึงศอกกลับฮิรันม้วนแผ่นดินครับเดซิลี่
แม่ตอนนี้ต้องอาศัยเชือกไปที่พักพิงเลยครับเพชรสายฝนครับโอ้โหดูครับศอกปักเข้าไปครับทางด้านของเดซิรี่
นี่ครับ โอ้ต้องนับเลยครับเปาบอยนี่ครับ ลูกสะบัดลูกลาจากนี่ครับหายใจไม่ทันแล้วครับ แม่โดนนับแล้วครับแตกด้วยหรือเปล่าครับ เจ็ดไหวไหม โอ้ดูเหมือนมีอาการไม่ไหวสายหน้าไม่เอาครับโอ้หายใจไม่ทันครับ
ดูเหมือนว่าจะมีแผลแตกด้วยนะครับทางด้านเพชรสายฝนค้รับ
โอ ยแตกด้วยครับแม่ โอ้โหนี่ครับเจอลูกศอกงัดเข้าไปครับ ดุจริงๆครับดุอยู่แล้วครับไม่ใช่ไม่ใช่ดุจริงๆครับเดซิลี่ สามสิบสามแล้วครับดูเนื้อตัวครับดูมัดกล้ามครับ แม่ขอโทษน้องเลยครับไม่เป็นไรครับเป็นหน้าที่ของแพทย์สนามครับพี่หมอคณิต นี่ครับโชว์ศอกให้ดูเลยครับ โอ้โหยิ่งชกยิ่งน่ากลัวครับสาวคนนี้ นี่ก๊อปปี้มาเทียสมาเลยครับ
เขาบอกว่าเป็นมาเทียสย่อส่วนเลยครับ
ลีลาท่าทาง
ไปดูภาพช้ากันเลยครับ แรกๆนี้ก็ยังออกแข้งได้ดีครับทางด้านเพชรสายฝนครับ
นี่ครับวงในนี่ต้องระวังนะครับลูกสะบัดลูกลาจากนี่เลยครับ เขาใช้เวลาแบบคุ้มค่านะครับชาวต่างชาติ เกาะไม่อยู่ล็อกไม่แน่นก็จะเจออย่างนี้ครับดูนะครับเดี๋ยวดูครับ ดูศอกครับงัดยังไงครับ นี่ยังไม่โดนยังไม่โดนครับนี่ครับดอกนี้ครับนี่ครับดอกที่สามนี่สุดเลยครับ แล้วหลังจากนั้นก็มาแล้วครับ โอ้โหไม่ใช่มาศอกอย่างเดียวนะครับดูครับศอกงัดงัดเข้าไป นี่ครับ แล้วก็แทงอย่างนี้แหละครับโอ้โห จังหวะจะหมดจะหมดนี่จักเข้าไปมันหายใจไม่ทันครับ
แม่โดนเต็มๆลิ้นปี่เลยครับลูกเข่าของเดซิรี่นี่ครับโอ้โหงัดศอกเข้าไปครับ ไปพะวงจากการศอกแล้วครับท้องเปิดก็ เสียบเข่าเข้าไปครับถึงกับสุดเลยครับ ทางด้านของเพชรสายฝน
แม่อาวุธดีครับเด็กคนนี้ยังใหม่อยู่ครับวัยเพียงสิบห้าเท่านั้น จังหวะสาดแข้งแทงเข่าสวยครับ แต่ว่าอย่างว่าครับโอ้โหเจอลูกตื้อเข้าไป แล้วมาเจอศอกเจอเสียบเข้าไปครับไม่ไหวครับ ต้านความแข็งแกร่งไม่อยู่ไปพบแมทธิวดีนครับ
And fight number four here has ended, ladies and gentlemen. We have here standing in the middle of the ring our winner by way of knockout in round number two from the blue corner, Spain, Desiree Rovira takes the win here. โอ้โห อาวุธหนักแน่นจริง ๆ ครับนักมวยคนนี้ครับ ไม่ธรรมดา
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์